สวัสดียามเช้า FC ทุกท่านนะครับเราทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับฉะเชิงเทราแล้วก็สาขาใหญ่กำแพงเพชรนะครับวันนี้มีคูโบต้าแท้ ZT 155 พัดรุ่นถังเหล็กนำเสนอ 1 ตัวนะฮะ ราคาเล้าใจเลยสำหรับเครื่องนี้นะครับ 30,000 กว่าบาทนะฮะ เครื่องไม่เคยเปิดนะครับน็อตปั๊มไม่เคยเปิดตัวคายกาวนาไม่เคยเปิดน็อตฝาสูบไม่เคยเปิดนะครับนี่นะครับ ที่นิ้วผมชี้เลยซื้อจากเรารับประกัน90 วันนะครับ ราคานะครับเราจ่าย 38,500 บาทพร้อมส่งทั่วไทยสตาร์ทครับผม ระบบหน้าไฟ LED Daytime Light ตัวล่าสุดนะครับ155 พัดถังเหล็ก รอบ slow นะครับ ปั๊มหัวฉีด fitting เหมือนเดิมครับเครื่องยังไม่หลวมแน่นปึ๊ก จากของใหม่ 100% ตัวนี้ 85% แท้เร่งครับ ให้ภาพบรรยายสำหรับคุณภาพภายในนะครับทุกอย่างเดิม standard หมดนะฮะราคานี้เฉพาะหัวรถไถนะครับไม่รวมโครงนะฮะโครงเป็นสยาม NC พัทตัวนี้ 19,000 บาทนะครับผมพร้อมใช้งานเหมือนกันเฉพาะตัวโครงอันนี้ราคานี้เฉพาะตัวเครื่องครับเบอร์โทร 098 362 8238 ครับ 098 362 8238 สินค้าเดือนสิงหาคมนะครับ 2568 ครับสวัสดีครับ